สะพรึงหนังสือลับวาติกันทำนายถึง วันสิ้นโลก ระบุชัดจะเกิดในคศเท่าไหร่อีกแค่ไม่กี่ปี เปิดหนังสือลับวาติกันสะพรึงคำทำนายถึง วันสิ้นโลก ระบุชัดจะเกิดขึ้นในปีคศเท่าไหร่ปัจจุบันใกล้เข้ามาแล้ว ตามรายงานของสำนักข่าวเดลี่เมลระบุถึงการค้นพบหนังสือโบราณในคลังเอกสารลับของวาติกัน ซึ่งมีการทำนายเกี่ยวกับวันพิพากษาหรือวันสิ้นโลกตามความเชื่อของศาสนาคริสต์ที่พระเยซูจะกลับมายังโลกเพื่อพิพากษาผู้ที่จะได้รับการช่วยชีวิตและผู้ที่ถูกลงโทษ หนังสือเล่มนี้ประกอบด้วยข้อความลึกลับสั้นๆ 112 ข้อความถูกค้นพบในปี 1595 โดยอาโนนวีออน ซึ่งเป็นพระสงฆ์ในคณะเบนดิกตินที่อ้างว่าได้ค้นพบงานเขียนของนักบุญมาลาคีในคลังเอกสารลับของวาติกัน ซึ่งมีข้อความเป็นภาษาลาตินอที่ลึกลับเชื่อว่าอธิบายเกี่ยวกับพระสันตะปาปาทุกพระองค์ตั้งแต่เซเลสตินที่สองในปี 1143 จนถึงปัจจุบันพระสันตะปาปาฟรานซิสก็อยู่ในคำทำนายนี้ด้วย ข้อความสุดท้ายในหนังสือกล่าวว่า ในการถูกข่มเหงครั้งสุดท้ายของโบสถ์โรมันศักดิ์สิทธิ์จะมีพระสันตะปาปาที่ชื่อปีเตอร์แห่งกรุงโรม ซึ่งจะคอยดูแลฝูงชนท่ามกลางความยากลำบากมากมายหลังจากนั้นเมืองที่มีเจ็ดเนินเขาจะถูกทำลายและผู้พิพากษาผู้ทรงอำนาจจะพิพากษาผู้คน สุดท้ายโลกจะจบลง แม้ว่าหนังสือเล่มนี้จะถูกค้นพบมากกว่า 400 ปีมาแล้ว แต่ล่าสุดการทำนายของมันกลับมาได้รับความสนใจใหม่อีกครั้งเมื่อพระสันตะปาปาฟรานซิสวัย 88 ปีประสบปัญหาโรคปอดเรื้อรัง ซึ่งจากข้อความข้างต้นบางคนตีความคำทำนายนี้ว่าปีเตอร์จะเป็นพระสันตะปาปาคนต่อไปโดยอิงจากอาการป่วยในตอนนี้ขณะที่คนอีกส่วนเชื่อว่ามาลาคีกำลังบอกว่าฟรานซิสจะเป็นพระสันตะปาปาคนสุดท้าย สารคดีที่เผยแพร่ในปี 2024 ชี้ว่าแนวคิดนี้อาจเป็นจริงจากข้อความที่เชื่อมโยงกับพระสันตะปาสิกตสิกตัดที่ 5 ในปี 1585 ซึ่งกล่าวไว้ว่า เพลาขึ้นกลางสัญลักษณ์ โดยพระสันตะปาสิกตสิกตัดที่ 5 ขึ้นครองตำแหน่ง 442 ปีหลังจากพระผู้นำคนแรก และข้อความที่กล่าวถึงพระองค์เป็นจุดกลางของการทำนาย ซึ่งอาจบ่งชี้ถึงการสิ้นสุดของโลกในอีก 442 ปีหรือก็คือในปี 2027 ทั้งนี้หนังสือเล่มนี้ไม่ได้เป็นเล่มเดียวที่ทำนายวันสิ้นโลกแต่ยังมีคัมภีร์โบราณอื่นๆที่กล่าวทำนายการสิ้นสุดของโลกเช่นกันอาทิคัมภีร์วิวรณ์ที่เขียนในช่วงปลายศตวรรษที่ 1ซึ่งบางคนเชื่อว่าแสดงถึงการสิ้นสุดของมนุษยชาติอาจไม่ใช่เหตุการณ์ในพระคัมภีร์ที่เกิดขึ้นในอดีตแต่แท้จริงเป็นการบรรยายถึงการระเบิดนิวเคลียร์ โดรน เครื่องบินและแม้กระทั่งหุ่นยนต์ 100 ปีแห่งการทำนายย้อนสิ่งที่นักวิทย์ปี 1925 พูดถึงโลกในปี 2025 ถูกต้องจนยากที่จะเชื่อ ย้อน คำเตือน มหาเศรษฐีตกยากก่อนตายสั่งลูกหลาน อย่าเข้าใกล้เสือขาว หมายถึงอะไร